คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมการตลาดดิจิทัลถึงกลายเป็นส่วนสำคัญของโลกธุรกิจในยุคนี้ หรือทำไมมีคนสนใจเรียนสาขานี้เพิ่มขึ้นทุกปี วันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบและเปิดมุมมองใหม่ๆให้คุณเข้าใจความสำคัญของการตลาดดิจิทัลให้มากขึ้น
การตลาดดิจิทัลหมายถึง การเชื่อมต่อกับผู้คนผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อส่งข้อความหรือโฆษณาให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อนๆลองนึกภาพการโฆษณาแบบดั้งเดิมที่ใช้บิลบอร์ดใหญ่ๆ และลองเปรียบเทียบกับการโฆษณาผ่านมือถือที่เพื่อนๆอาจจะเคยพบเห็นในโซเชียลมีเดีย ซึ่งทำให้คุณสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมาย และวัดผลได้แบบเรียลไทม์ นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของการตลาดดิจิทัล ในส่วนของบทบาทและความสำคัญของการตลาดดิจิทัลนั้น เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีช่วยให้ธุรกิจสามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การใช้ข้อมูลและเครื่องมือวิเคราะห์ช่วยให้เราสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้การตัดสินใจในการวางกลยุทธ์เป็นไปอย่างถูกต้องและประหยัดต้นทุน ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้การตลาดดิจิทัลกลายเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้ในยุคนี้ ทำไมถึงเลือกเรียนการตลาดดิจิทัล เหตุผลที่ดิฉันเลือกเรียนสาขาการตลาดดิจิทัลนั้น คือความท้าทายและโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้จริงในอนาคต นอกจากนี้สาขานี้ยังตอบสนองต่อแนวโน้มและการเปลี่ยนแปลงของตลาดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับสายงานนี้ในอนาคตค่ะ สุดท้ายนี้การตลาดดิจิทัลไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ธุรกิจเข้าถึงลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังเป็นแนวทางในการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การเลือกเรียนสาขาการตลาดดิจิทัลจึงเป็นการลงทุนทางความรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในธุรกิจ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากมีข้อผิดพลาดหรือสิ่งใดที่คุณอยากให้ปรับปรุง อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันนะคะ